ถึงหันว่าถึงล้มเนาะ ใช่ไหมนั่นไง
ว่าหันซีน่ะ ว่าหันซีหันสามอยู่นี่
มันมาถึงริมนั่นวะ มันไปริมกัน
เดี๋ยว
เอาถึง3 50จะเป็น3 50ก็ได้
ว่าหันมาซี
ตีแล้ว
มันที่สไลด์ไปไกลเห็น แม่นเดี๋ยวผม
เดินหน้าไม่ได้
บอกแล้วเร็ว
เออบอกแล้วน้องพี่มันยกของตรงนี้ ไปเองคนมีไทย เดี๋ยวจอได้ไหม
ก็อยากเอามาจ้าเกด เสียดาย
ไหนก่อน
เสียดายก็อยากเอามา
ยังเสื่อนไม่เห็น
ๆเอ้ย
งามก็ไม่มี
เอานาที
คนมาเสียไปค่ะอ้างพนามา
เอากาเอารถเอาเขาจอดได้ดิต้องมีปะ
โอ้ยยาก
ใส่ไปใส่ไปใส่ไป
เออ
ใส่ไปคนที่จะเก็บใส่ไป
หน่อยไหมวะเอาสามเดือน
เก็บเก็บเออเมียนอยู่ครับสามเมตรเลยสามเมตรเลย
แต่มันอมปูนเท่ากับถอยยับมันนั่น
เรื่องไล่เลยนะลายติ๊กตอกกันนะ
<laughs>
ติ๊กตอกที่เรา
โอ้ประดานหากบอก
พี่น้อง
ไปน้องน้ำจะหลายคนเนาะ
ให้หมูสะสม
อืม
ยังผ่านทางเลย
นี่มันได้อยู่ที่นี่แหละ ได้ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวรถมันถึงยับไปเรื่อยนี่มันจะลง
จะพอขาในห้องไว้ผมจะเลี้ยงรถออก
เอาในห้องเขาต้องยกดัง พอแล้วแล้วแล้วไหลแล้ว
เล็กตัวนั้นนี่เหมือนเล็ก
เอาไม้น้ำเจ้าสองตัวงัดเอาไม้ห้อง ไม้ห้องใช่หรอ
บ่ไหลดิอยู่ซ้ำนั่นนี่ว่าเอาซ้ำนั่น บ่ไหลดิ
เดี๋ยวนี้มันลงทำนี่มีแต่รถที่ออก
แมน
เขาต้องยกครับ
ยกครับขึ้นกันอันไปก่อน